ท่านสื่อมวลชนที่เคารพ พี่น้องชาวสุราษฎร์ธานีที่เคารพครับ กระผมนายวัชระเพชรทอง อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ ได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องอำเภอท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานี ว่าประตูระบายน้ำที่คลองลำในหมู่ที่หกตำบลท่าเคยอำเภอท่าฉางไม่สามารถเปิดปิดได้ตามข้อกำหนดในสัญญาทำให้น้ำท่วมขังสวนของเกษตรกรมากกว่า หนึ่งหมื่น ไร่ผมจึงมาส่งหนังสือถึง คุณสุริยผล นุชอนงค์อธิบดีกรมชลประทานเพื่อขอให้เร่งแก้ไขปัญหาโครงการก่อสร้างโครงการชลประทานตาปีพุมดวงอำเภอท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อขอให้ซ่อมแซมประตูระบายน้ำดังกล่าวที่เสียไม่สามารถเปิดปิดได้ตามข้อกำหนดในสัญญาและขอให้ขุดลอกคลองด้านล่างประตูน้ำทิศทางลงทะเลเนื่องจากดินตะกอนตื้นเขินและมีต้นไม้ขวางในคลองระบายน้ำระยะทางประมาณสามกิโลเมตรตามแผนที่นี้และได้ส่งหนังสือถึงท่านอธิบดี กรมชลประทานในวันนี้พร้อมทั้งของงบประมาณสนับสนุนโครงการก่อสร้างฝายเกาะเหรงและฝายคลองเสวียดจำนวนสองแห่งเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาน้ำท่วมหรือปัญหาน้ำของชาวอำเภอท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานีทั้งระบบ เพื่อความอยู่ดีกินดีของพี่น้องประชาชนจังหวัดสุราษฎร์ธานีต่อไปจึงมาส่งหนังสือถึงท่านอธิบดีกรมชลประทานในวันนี้ที่กรมชลประทานขอกราบขอบพระคุณ